สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอยู่ช่องครีม MNJ TV หนึ่งห้าเก้าสาม ถามว่า MNJ TV หนึ่งห้าเก้าสาม เป็นที่มามาได้อย่างไง ก็คือชื่อใน Free Fire กับใน พับ จี ของหนู ชื่อ MNJ หนึ่งห้าเก้าสาม ส่วนนี้ก็ชื่อ Free Fire ในใน Free Fire ชื่อท่านเบจิต้า คนนี้ไม่เล่น พับ จี นะ ไม่ต้องถามว่าชื่อ พับ จี ชื่ออะไร อันนี้อาจจะไม่ใช่ดิมเมอร์ แต่ว่าเป็นนิกเมอร์
ใช่
อันนี้ก็ครีม MNJ TV
ส่วนนู่นจานทีมอยู่บ้าน
ใช่จาจานทีมนะเอ้ย จานนาย
เออจานนาย
วันนี้เราก็จะมาร้องเพลงของพี่เนม เพราะว่าอาจจะมีคนถามมาว่า เป็นแฟนคลับพี่เนมร้องเพลงพี่เนมได้ไหม ตอบเลยว่าร้องได้ แต่ว่าจำเนื้อไม่ก็ได้ อ่ะ เริ่มกีตาร์มา ไม่ต้องเอา สด เอายังร้องพร้อมกันนะ ถึงว่าเธอจะปฏิเสธเป็นพันครั้ง ถึงเรื่องราวของเรามันเป็นได้เพียงฝัน และแม้ว่าเธอจะปฏิเสธอีกหมื่นครั้ง แต่ฉันสัญญาจะยังคอยและยังหวังเธอฝากคนที่รักให้เขาดูแลตอนไม่มีตังค์เธอกลับไม่แลในปีที่แล้วฉันเป็นคนผิด แต่ตอนนี้ฉันนั้นไม่มีสิทธิ์เงินเดือนมันน้อยเธอบอกไม่พอ เธอบอกให้ฉันนั้นควรจะรอ ก็ก็รู้ว่าเธอนั้นยังคอยมองในวันที่ฉันนั้นไม่ได้คอย ยังคงคอยและยังคงหา แม้ตัวเราไม่ใกล้กัน ยังคงฝันและเพ้อละเมอแอบเห็นหน้าเธออยู่ทุกวัน ก็คงใจแย่ถ้าเธอเป็น แต่ผมนั้นก็มีแค่เธอ นั่งรอแชทเธอผ่านมาที่หน้าจอ หวังว่าสักวันจะได้เจอ เอ๊ะ Oh yes I love you baby
จบแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะ เจอกัน